So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break, break, break it all down for you.
เอาละก็สวัสดีชาว Scum Gamer ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวัน raid นะครับผม แน่นอนครับตี้ผมนะครับก็ได้เซตของเตรียมไป raid เพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าขณะที่กำลังจะออกไป raid เนี่ยครับก็คือขับรถออกมานอกบ้านแล้วนะครับ มันก็ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ผมบอกเลยครับว่าเกม SCUM ไม่มีคำว่าหูแว่วนะครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปไปเลยครับ
ตะกี้หูฟังผมหลอนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะคุณก๊อตไปกันก่อนนะ ทำไมกูได้ยินเสียงรถอยู่ในป่านี้หรือหูฟังกูหลอน
มันปิงครับ มันเลยเป็นแบบนั้น
มันปิงใช่ปะ
มันปิงมันได้ยินเสียงย้อนหลัง
เฮ้ยคนขับรถคันนั้นสงสัยมีอะไรส่วนตัวผมแล้วเนี่ย
เนี่ยขับผ่านเส้นเนี่ยไปเลย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอยู่บ้านโดนยิงโอ้
โอ้ยโดน
ตอนแรกนึกว่าเพื่อนหูแว่วนะทุกคนที่ไหนได้ครับโดนจริงครับผมเตียงก็ไม่มีเซตในบ้านนะครับเรียบร้อย
ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ
อยู่ที่ไหนครับตรงไหน
ทำเตียงบ้านแล้วนะตอนนี้บอกได้คำเดียวครับว่าสถานการณ์เนี่ยฉุกเฉินสุดๆนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่มีเตียงอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยหลุดกันรัวๆเลยเกินครึ่งนะครับ เริ่มหลอนนะครับฉุกเฉินของจริงนะครับตอนนี้ครับ
ไม่มี ไม่ถือลูกบุ้งจริงมันหรอ
ตาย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 อยู่ที่ยูทีมายูทีมา
โอเค
ได้
ตายตายสองตายสอง
ตายตายตาย
รถตายเยอะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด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 
เดี๋ยวตัวนึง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 
เคกำลังเกิดกำลังเกิดเตียง
ข้างรถข้างรถข้างรถ
ลูกหมูขึ้นรูทหน่อยผมหลุดผมหลุด
อยู่ข้างรถอยู่ข้างรถ
บอกให้สร้างเตียงไว้ในบ้าน
มันนอนอยู่ข้างรถ
ตายตายมันตายแล้ว
ยูทีบุกยูทีบุก
มิเตอร์เคได้เวลา
ตายตายตายข้างรถ
ได้เวลาไข่สวยครับสวยสวย
ผมตายแล้ว
เอาเลยเอาเลยเลย
โอเคโอเคมันเล่นป่าที่ดีมันเล่นป่าที่ดีเห็นอะไรแล้ววิ่งลงมาแล้ว
ครับผม
นิวไปหยิบลูกบุ้งดิ
ผมอยู่หมดเลยพี่ตอนเนี้ย
ยิงกดรถ
ตายอีก
ยิงรถพังเลยก็ได้นะ
ตายตายตาย
เดี๋ยวเข้ามาจะคิดรั้วคิดรั้ว
เอาเกียร์แก๊สอะเกียร์แก๊สปาไปที่รถมันเลย
ในป่า
ตายสอง
สวยอุ้ยเหี้ยหัวระเบิด
กระสุนผมหมดกระสุนผมหมดผมหักคอ ระวังระเบิดมือนะมันปามานะผมไขนะ
ผมไขเลยไขเลยไม่จะเคโคไปอยู่
นี่แหละครับจังหวะสำคัญกำลังจะไปขายรถเขานะครับหลุดเฉยนะครับทุกครั้งที่ผมจะไปหยิบไขควงนะครับมันชอบเกิดเหตุการณ์นี้ครับเจ๋วเลย ผมหลุดหลังจากหลุดครั้งนี้นะครับผมก็เข้าไม่ได้อีกรัวๆเลยครับทุกคน อีกเกือบแบบครึ่งชั่วโมงครับบอกเลยว่าโคตรนานพอเข้ามาอีกทีก็สภาพนี้ฮะ
มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยผมระเบิดเฉยเอ้า
กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ
ถึงคราวที่เราต้องย้ายบ้านแล้วสินะ พอดีเลย
บ้านแตก
กำลังเบื่อ
ไป
ดึงจัดเลยตอนนี้
คุมลูกแตกข้างในอยู่
จุดแล้วจุดแล้ว
โอ้ยมันเติมมาเติมทันเร็วจังวะ
อ้าวเฮ้ยมาไงอะ what
ตายหนึ่ง
ตรงรูปแตกมีนะพี่ รูปตรงคุกอะ
ตายสอง
สวยครับ
ตายสอง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาแล้วลูกแตกใหม่แล้ว
สันในใช่ไหมพี่
ยิงทะลุรูปหรือไงหรือยังไงวะไอ้เหี้ยกูอยาก
โอ้โหมันวาเข้ามาเลยอะ มันเจ็บพี่
ตายตาย
สวยมาแล้ว
เนี่ยดูดิ ดึงจัดแบบโดนยิง
ตายตายอีกตายอีก
ดึง
สวย
เฮ้ยมันแปะระเบิดนะตรงเสียงผมอะ มีลูกบุญปะ
ตาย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 ตัวนั้นตาย
เอาบุ้งยิงเข้ารูแตก
โอ้ยกูหลุดอีกแล้ว
บุ้งน้อยอะดิครับประเด็นเราไม่รู้บุ้งอยู่ไหนมั่ง
เซ็งว่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มเละเทะนะครับทุกคนเพื่อนหลุดกันรัวๆนะครับแล้วก็ตัวนี้วาร์ปเบิร์บกันกระจุยกระจายนะครับ ถือว่าเป็นการฝึกการใช้ Ultra Instinct ในการเล่นอย่างแท้จริงนะครับ
หวานเจี๊ยบพี่ <laughs> อย่างนั้น
เป้าหมายของเราคือการยื้อเพราะฉะนั้นแค่เราไม่ให้มันแปะระเบิดได้มันคือการยื้อได้
ใช่ใช่อย่าให้มันแปะระเบิดเพิ่มได้อะ
ผมดันเล่นนอกบ้านนะผมดันเล่นนอกบ้านนะ
ใช่ผมก็จะดันเล่นนอกบ้านกันไม่ไหวแล้ว เล่นในบ้านไม่ไหวแหลก
ผมอยู่ข้างนอกอะผมแหลกผมต้องเล่นในบ้าน
บ้าน ตายสองนะข้างนอกตายสองนะ
สวยสวยสวยโอเค
ตายสามนะข้างนอกตายสาม
เฮ้ยเหี้ยมันใครวะน่ะอยู่บนหัวอยู่บนหัวคุณก๊อต
ไอ้เหี้ยวาร์ปชิบหาย
ข้างนอกตายสามแล้ว ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะครับผมก็เด้งหลุดอีกแล้วครับทุกคนหลุดยาวๆเลยครับที่นี้ เข้ามาอีกทีก็
บอกไประวังนะ
ตายตาย
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ในบ้านตายตัดตัดตัวนอกบ้านให้หน่อยดิถ้าใครเล่นนอกบ้านได้แล้ว
โอ้ฮือผมก็แตก
จังหวะนี้ผมตายได้ยังไงครับเพื่อนๆใครรู้ฝากบอกผมทีอย่างงง
กูมอง กูยังมองไม่เห็นอะไรเลย
เขาวาร์ปแบบวาร์ปจัด
อีกฝ่ายก็วาร์ปเหมือนกันอีกฝ่ายก็วาร์ปเหมือนกัน
ว้ายเห็นเราวาร์ปเหมือนกัน
เออเขาเห็นเราวาร์ปมัน
ต่างคนต่างวาร์ปอะพี่
โอ้ยด่า
ดูดิแบบวาร์ปจนแบบกูมองอะไรไม่ทันแล้วตอนนี้
ใช่มันวาร์ปไม่ทันมันตามเราไม่ทันนี่ตอนนี้เราก็
คุณก๊อตมันเซต4จุดเลยเฮีย
เอาดิทำอะไรเตียงให้หมด
6,000น่ะไม่ผมไม่มีปืน
เตะดิเตะได้เปล่าเตะเตียงอ่ะ
เตะอะไรอยู่4ตัวเมื่อกี้ต่อยตายไปตัวหนึ่ง
โอ้ยโทษผม ยิงคอตัวข้างนอกอยู่
เซ็งว่ะ เข้าไปได้แล้วก็โดดเตะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ตายอีก
ตอนนี้บ้านเราเหมือนเขาวงกตบอกเลย
เราหลุดรัวๆพี่มันยื้อไม่ไหวตอนมันหลุดนี่แหละ
เออ
เทียทีจุดเพิ่มแล้ว
ดูดิคนในตี้มีกี่คนเองดูดิ
กูยังไม่เห็นอะไรเลย
ดึงออกผมดึงออกไอ้สัตว์ดึงไม่ทัน
โอ้เตียงผมไปแล้ว
ไม่เกรงใจ
ขอโทษ
อะไรวะน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีฟินิกไหม ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตู้หนูในตู้หนู
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่บอกเลยว่าซ่อมตายแหก ถ้าสมมติเรากันอยู่เนี่ย
รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
เยอะจริงมันเจออยู่
อะไร
ไหนที่สุดเวลาของผมก็มาถึงครับ ชัดเลยเตียงแตกครับเรียบร้อยไม่มีปืนเติมนะครับก็ไอ้พวกปืนนอกบ้านอะไรเงี้ยครับคือขนไปเตรียม raid บ้านนู้นหมดแล้วนะครับก็เลยอยู่ในรถหมดเลยครับ
ไม่ได้แล้วต้องให้บ้านเขาอ่ะ
แตกหนึ่ง
เตียงแตก
ไม่ได้แล้วพี่พอเตียงเราแตกหมดแล้ว
เออแตก
สุดท้ายก็บทสรุปการวอลครั้งนี้นะครับก็คือบ้านแตกนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับเหลือแต่ฝุ่นนะครับและความทรงจำแต่ก่อนที่บ้านจะแตกไปนะผมก็ได้ฝากชุดซ้อมไขสุดที่เลิฟของผมนะครับให้กับตี้ที่มา raid ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนั้นใครได้ไปนี่บวกอัตราการไขเพิ่มขึ้น 20% นะครับ ของดีนะวันนี้ วันต่อมานะครับหลังจากที่บ้านผมแตกไปนะครับผมก็ได้เริ่มต้นภารกิจใหม่ครับด้วยการตามหา One Piece นั่นเองนะครับผมบอกเลยครับว่ากล่องฝังเยอะจัดจ้านะครับแถวนี้ฮะ
เฮ้ยถ่ายคลิปไปแล้วนะตอนเจอกล่องถ่ายคลิปไปแล้วนะ ไม่ได้เคผมเจอกล่องหนึ่ง41 โลไม่ได้เค
เจ้า
ครับ
ก๊อตหมดคุณก๊อตสร้างรถเข็นไว้ยังอ่ะ
คุณก๊อตมาดูอันนี้มาดูกล่องไหนก่อน
อุ้ยเฮียระเบิดด้วยเหรอ เฮียเราเจอสมบัติว่ะทุกคน
เฮ้ย
เฮียอะไรวะ
เมโวอยู่เมโว
อุ้ยของไข่ลูกบุ้งไอ้เฮียฟินิกเทีย ของจาก
airdrop
ของจาก airdrop
เอามีคนนะอยู่สวนอ่ะมีคนนะ
โอเคเดี๋ยวกลับไปจัดที่สวนให้ก่อนแป๊บนึง
ซื้อเกาะเข้าบ้านแป๊บ2 ลังพอไหมเกาะเวล3อ่ะ
2 ลังจะได้ประมาณ30เอ้ยไม่ใช่จะได้ประมาณ50ตัวพอไหมพอเลย
เอาไว้เล่น เฮ้ยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปซื้อเครื่องจี่2 อันเหรอฟอร์ดเหรออ๋อนี่ฟอร์ดเหรอ อยู่ safe zone อะ ใช่ปะ
ฟอร์ดรับมูซันเข้าเต้หน่อยดิ
กล้อง130โลเจอกล้อง130โล
โอเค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 เดี๋ยวไปแทงให้
เจอเคาตี้ดิขอคำน้อย
มีของไข่ป่ะ
ใครมันเดินต่อยวะ
มีอันเดียวมีชาร์จเดียว
มิสเตอร์เคอยู่ไหน
อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองครับ มีของขายชาร์จเดียวแป๊บนึง
เออกิโลสติงเท่าไหร่อะ
130
โอเค
7.5
ต่อไปก็เจมส์ครับ
หลุดพอดี หลุดพอดี
เฮ้ย
โอเคอันเดียวก็หลุดได้
อุ้ยของ
คุณเจมส์ขับรถมารับกล่องต่อเลยคุณเจมส์เพียบเลย
กาไฟเต็มกล่องกาไฟเต็มกล่อง
กดวาร์ปไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเต็มกล่อง2 ล้านเลยนะกาไฟเต็มกล่อง2 ล้านเลยนะ
ผมอยู่
มานุขับรถกลับมาขับรถกลับมา ประมาณครึ่งกล่อง
ครึ่งกล่อง
ครึ่งกล่องละ
ก็เยอะอยู่ดี
ล้านเดียว
ก็เยอะอยู่ดี
แต่ถ้าเต็มกล่อง2 ล้านกาไฟอ่ะ
ก็เยอะอยู่ดี
เอาคันไหนไปคันแดง
หลังจากที่เราเคลียร์คนหมดสวนแล้วนะครับก็ไม่มีใครมาก่อกวนภารกิจของเราแล้วนะครับเราก็ดำเนินการภารกิจค้นหาวันพีของเรากันต่อไปนะครับ
ดังนี่ดังดังอยู่
เอาเลย
ดังดังดัง
เอาละ
ขับตรงไหนอะขับไปตรงไหนดีอะ
เอาละเรือของพวกเรานี่แหละเรือ
ไปทางตามผมมาตามผมมาตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปหา
ผมขอตั้งชื่อรถคันนี้ว่า Landing Sunny
ใครจะขึ้นรถ
วันพีซเนี่ยมีอยู่จริง อะล่วงไปหนึ่ง
ไป
ชัดเลยแก๊ส ชัด
แต่มีรถตรงนี้ด้วย
หลบก่อน
รถใครอ่ะ
ยังไหม จบ
ชัดดังแก๊ส ชัด
รถสภาพโคตรเน่า
รถ180รถเปล่า
แล้วบ้านเนี่ยที่ล็อกไว้อ่ะ เนี่ย บ้านตรงเนี้ยคุณเค
บ้านตรงไหนครับ
นี่
มันเป็นบ้านล็อกของศัตรูเหรอ
เนี่ย
แต่ดีใจว่าเทียแก๊ส
ตรงอาร์โฟ
ฟูเลย
เฮ้ยมันปิดหน้าต่างได้ปะมันเข้าทางอื่นได้ปะเนี่ย
มันจะมีของต่อตัวต่อตัวมิสเตอร์เกต่อตัวต่อตัวต่อตัว
ขึ้นหลังคาได้ไหม
ไม่เอา airdrop กันเลยเนี่ย
โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา ต่อตัวต่อตัว ได้ปะ
ข้าวในรถเด้อ
เดี๋ยวก่อน
ล็อก
ล็อก
เอาแล้ว
ล็อกเหรอเอ้ยต้องมีของแน่เลยถ้าล็อกอ่ะ
พี่เว้นลองขับมาฝั่งนี้ได้ไหมพี่ ฝั่งนี้มีหน้าต่าง
เข้าได้ปะวะ ไม่ได้ปะวะ
แป๊บนึงผม
มันไม่ถึง
กดเปิดประตูให้
โอเค ไปได้ปะ ไม่น่าถึงวะไม่น่าถึง
ไม่ถึงผมมันโจรอยู่แล้ว
ถึงเฉย ถึงเฉยเลย
จุดสุดท้ายกระบอกแล้วนะในดิส
ว้าวของ
เจอเหรอ
แน่น
เฮ้ย ติด
ไปยิงกันแซดหนึ่งจริงเลย
ยิงกันแซดหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ว่าละ
ไปแจม
เขาเห็นมันบอกมันมีเสาไฟมีอะไร เห็นบอกอยากขึ้นเสาไฟ ผิดทาง
เนี่ยไปลูกห้อง GLC4 เอาปืนบุก เอา RPG
ไปไหมล่ะ ไปห้อง G ไหมล่ะมีบังเกอร์ไหน activate แล้วมั้งอ่ะ
มี B3 อะพี่มีคีย์การ์ดอะแต่ต้องไปคุมกันอะ
เจอแล้วเจอกล่องตรงผมตรงผมตรงผม
แต่ขอดูหน่อยมันขึ้นยังไง
ตรงนี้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 
มันจะเป็นเสียง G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 
มันจะขึ้นมาล็อกมันจะขึ้นมาล็อกคุณเลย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 
เฮ้ย เจอกล้อง
เสียงเอเลี่ยน
เสียงมัน UFO อ่ะ
เจอกล่องร้อยอัดคลิปไปแล้ว เฮ้ย20 โลไข่ทำไมอะ
เปล่าไหมส่งไม้เบากว่านี้
ลองดูก็ได้กล่องไม้เหรอตีทิ้งแม่งเลย ทำใจเล่น
อุตส่าห์ดีใจนะครับนึกว่าจะเจอวันพีซชิ้นใหม่นะครับที่ไหนได้ครับเจอจริงครับจะเป็นวันพีซปลอมครับกล่องเปล่า เยี่ยมเลย
เจอกล่อง
ฮะ
เจอกล่อง
อะไรวะ
กล่องเรา หรือเปล่า
แต่คนถือเครื่องไม่เจออะไรเลย
โอ้โหกูนี่แม่งตาดีจริง
โอ้ไม่อะไรเลย
มีอะไรบ้างในเป๋าอะ เปล่า
กำลังหิวเลย
ทุบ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 
เดี๋ยวกินก่อน
เฮ้ยกล่องเราหาย
โอ้ยผมโดน
ฮะ
อยู่ตีนสวนฝั่งนี่แหละ
โอเคโอเคโอเค
กระลำฝั่ง
ได้เดี๋ยวจัดการให้
คนทิ้งของ ก็กำลังหาวันพีซกันอยู่ดีๆครับมีเพื่อนโดนฟันอยู่ที่สวนครับ เราก็พร้อมทิ้งขวานทิ้งจอบนะครับแล้วก็หยิบดาบขึ้นมานะครับเปิดโหมดบางละจันครับผม
โอ้โหไอสัตว์
โดนเหรอคุณก๊อต
ผีอะดิ โอ้ตายผีโดนผีอัดอ่ะ
มันตายมันตายมันตาย
มีตัวนั้นระวัง
มันตายมันตายสองตายสอง
เก็บอาวุธได้ผมหน่อย
สวยดึง
เนี่ยเลยต้องผมตัวหนึ่งผมนั่งจ้องหน้ามันอยู่เนี่ย
สำหรับคลิป EP นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าบ้านเก่าเราจะแตกไป แต่การเดินทางครั้งใหม่ของพวกเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย